กดเปิดแอร์รอก่อนถึงบ้านได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ แล้วก็จะมี 2 วิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือเข้ามาในแอปแล้วก็กดเปิดอย่างนี้ได้เลยครับ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีแรกนะครับ ส่วนวิธีที่ 2 เราไม่ต้องกดเปิดเองครับ เราไปที่เมนูอัจฉริยะนะ แล้วก็กดบวกด้านมุมขวาบน คราวนี้มันจะมี when location change เรากดเข้าไปครับ แล้วก็กด arrive at อันนี้ก็จะเป็นการที่ถ้าเรามาถึงในพื้นที่นั้นๆ ใน area วงกลมเนี่ยครับ มันจะทำการเปิดแอร์ให้เราอัตโนมัติ สมมติว่าเราคิดว่าเออเนี่ยพ้นจากหน้าบ้านเราไปเนี่ย ถ้าเกิดใกล้ๆถึงหน้าบ้านเราแล้วเนี่ย ให้มันเปิดแอร์เนี่ย เราก็ตั้งวงแคบๆลงมาหน่อยครับ แล้วกดตกลงไป จากนั้นเราก็กดบวกตรงนี้ เพื่อที่จะสั่งให้มันทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนอื่นเราก็จะเป็นการเปิดแอร์เนาะ กดเข้าไปที่แอร์ จากนั้นถ้าเกิดสมมติจะให้เปิดแอร์ใช่ไหมก็กดให้มันเป็นสีเขียว แล้วก็เลือกเลยครับว่าอยากจะให้มันอุณหภูมิเท่าไหร่ สมมติว่า 25 แล้วก็กด next ด้านบน จากนั้นก็กดบันทึกแล้วก็เมมชื่อครับ สมมติผมเมมไว้แอร์เนาะ แล้วก็กดยืนยัน คราวนี้พอเราถึงบริเวณที่เรากำหนดไว้แอร์มันก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลยครับ แต่ว่าแอปตัวนี้มันต้องใช้คู่กับตัว irremote ตัวนี้นะครับ ซึ่ง irremote ตัวนี้มันราคาแค่ประมาณ 200 กว่าบาทเอง มันสามารถใช้เปิดได้ทั้งแอร์ พัดลม แล้วก็ทีวีที่สามารถใช้รีโมทเปิดได้นะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ครับ